ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่น้องนะครับ ชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนนะครับ หรือว่า ชาวเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์นะครับ อาชีพปศุสัตว์นะครับ สนใจรถ นะครับ ไปตักขี้วัวนะครับ ตักขี้วัว ตัวนี้จะเป็นฮิโนโมโต้นะครับยี่สิบสี่แรง โฟร์ wheel นะครับ ตัวนี้ เกียร์ shuttle นะครับพวงมาลัย power เครื่องยนต์ direct injection นะครับ ก็ตัวนี้ขายตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพแต่เครื่องเกียร์ดีนะครับ ปากบุ้งจีไม่มีนะฮะ ปากบุ้งจีไม่มีนะครับ ขายตามสภาพนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่สองแสนเอ้ยแสนหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ นะครับ นะครับ ขายอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท ขายตามสภาพนะครับเอ่อไฮดรอลิกอะไรใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ โยกมันมันไอคันโยกมันหักนะฮะ นี่ครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นะครับท่านไหนสนใจหาไปใช้ตักขี้วัวนะครับ ถ้า ลูกค้าต้องการกระบวยนะครับ ก็ราคาก็เพิ่มไปนะครับ แต่ตอนนี้ขายตามสภาพครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นยี่สิบสี่แรงนะครับ ฮิโนโมโต้นะครับยี่สิบสี่แรงระบบใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ระบบใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะฮะนี่นะครับ นะครับ นะครับ ระบบใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองวิ่งดู นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ direct นะครับ เครื่องยนต์สามสูบนะครับพวงมาลัย power โฟร์ wheel นะครับยี่สิบสี่แรง นะครับตัวนี้สินค้าราคาถูกนะครับ แต่คุณภาพดีนะครับ สินค้าราคาถูกนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ปากบุ้งจีไม่มีนะฮะ อ่า นะครับเบรกดีนะครับ ครับเครื่องเกียร์ดีนะฮะท่านใดสนใจก็เข้ามาเลือกชมก่อนนะครับ หรือมาทดลองขับได้นะครับ ที่ร้านสุรสิทธิ์ แทรคเตอร์นะครับ อยู่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ร้านของเราก็มีรถให้เลือกอยู่หลายคันนะครับอะไรสนใจก็เข้ามาเลือกชมได้นะครับ อ่ะฮิโนโมโต้ เอ่อ เอ็น สองสี่เก้า นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบสี่ แรงนะครับ โฟร์ wheel พวงมาลัย power นะครับ ราคานะครับ ตอนนี้เปิดอยู่ราคาตามสภาพนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตอนใดสนใจก็เข้ามาเลือกชมได้นะครับ ย้ำนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ วิดีโอก็ใช้งานได้ปกติไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ